ก็อาจจะหาสัญลักษณ์ที่มาแก้ชงนะคะ อย่างเช่นดอกโลตัสเป็นต้นค่ะ เพราะว่าดอกนี้เป็นสัญลักษณ์ของจักรพรรดิมีความหมายที่ดี ก็คิดว่าอันเนี้ยก็น่าจะมาช่วยแก้ชงได้ดีค่ะ
อย่างวิธีแก้ชงอ่ะอย่างปีชงของจิ๊บเองเงี้ยครับจิ๊บไปวัดเล่งเน่ยยี่ครับแล้วก็ไปทำตามที่เขาแก้อะไรอย่างเงี้ยครับไปทุกวัดที่แก้ได้ดีกว่าจนเราสบายใจว่าเรารอดพ้นจากปีชงเราแล้วฮะ
ตรุษจีนปีนี้นะครับผมก็ตั้งใจว่าได้แต๊ะเอียมาเนี่ยน่าจะเอา เงินส่วนหนึ่งไปซื้อเสื้อผ้าเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนใหม่เพราะว่าตรุษจีนเนี่ยมันก็เป็นเหมือนปีใหม่เราต้องควรซื้อหาของอะไรที่เอาฤกษ์เอาชัยเป็นของใหม่ๆกับตัวเราบ้างครับ
จะชวน เพื่อนทุกคนนะคะมางานเทศกาลตรุษจีนที่เซ็นทรัลเวิลด์แห่งนี้ เนื่องจากว่าเขามีหลากหลายมากเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น decoration มีอาหารนะคะ หรือว่าไม่จะเป็นการแสดงเป็นต้นค่ะ ก็น่าสนใจมากๆค่ะ ลองมานะคะ